คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ได้เห็นสัญญาณแล้วนะคะว่าการเมืองน่าจะร้อนแรงขึ้นค่ะท่ามกลางโควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนจะลดกระแสที่ผู้คนติดตามกันลงไปนะคะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกว่าเริ่มเบาใจกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ วันพุธนี้ก็คือการอภิปรายในสภาเรื่องพระราชกำหนดกู้เงิน สาม ฉบับนะคะ แต่ไม่ต้องรอถึงวันพุธค่ะวันนี้คุณจาตุรนต์ฉายแสงได้ออกมายืนยันนะคะว่าเตรียมที่จะจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ ซึ่งดูแล้วก็เป็นกระแสคล้ายๆกับทางแกนนำพรรคพลังประชารัฐที่ตกเป็นข่าวเช่นเดียวกัน อาจจะมีคำถามว่าแล้วพรรคที่จะตั้งขึ้นใหม่นี้ใครจะเข้ามาเป็นสมาชิกบ้างซึ่งไม่ว่าจะมีใครเป็นสมาชิกก็น่าจะส่งผลทั้งต่อฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านค่ะ
เคลื่อนไหวการเมืองรอบนี้จาตุรนต์ฉายแสงประกาศชัดเจนสลัดภาพทั้งอดีตแกนนำเพื่อไทยและอดีตแกนนำพรรคไทยรักษาชาติรวบรวมแนวร่วมใหม่เพื่อเดินหน้าจัดตั้งพรรคการเมืองตามแนวทางของตัวเอง คงเป็นแนวทางที่สอดคล้องไปกับค่านิยมทางการเมืองที่พัฒนามาถึงในปัจจุบันเมื่อนักการเมืองรุ่นเก่าลายครามหลายคนที่แม้สนิทสนมกันแต่ก็อาจหลุดโผภาพความนิยมที่เกิดขึ้นกับอดีตพรรคอนาคตใหม่อาจเป็นรูปแบบที่ถูกหมายตาไว้ ไม่แปลกหากจะชิงออกตัวแรงปฏิเสธผ่านช่องทางออนไลน์ว่าจาตุรนต์ฉายแสงไม่ตั้งพรรคสาขาให้เพื่อไทย เป็นอิสระจากพรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองอื่น พรรคการเมืองใหม่ที่จะถูกตั้งขึ้นไม่ใช่พรรคการเมืองภาคต่อของไทยรักษาชาติ เบื้องลึกเบื้องหลังยากจะหาหลักฐานมาเสริมข้อสันนิษฐานให้หนักแน่นแต่นาทีนี้บนเวทีการเมืองมีอดีตคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยคนนี้ที่ชัดเจนแล้วว่าแยกทางเดินเด็ดขาดแน่นอน วัดจากความเคลื่อนไหวภายหลังพรรคไทยรักษาชาติถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคเมื่อเดือนมีนาคมปีก่อน นายจาตุรนต์ในฐานะคนการเมืองพักบทบาทผู้บริหารพรรคการเมืองเดินเกมนอกสภาขึ้นเวทีปราศัยและแสดงความคิดเห็นทางการเมืองบนช่องทางส่วนตัวพอจะสรุปได้ว่านี่คือคนการเมืองที่ห่างหายจากเวทีแต่ไม่เคยเว้นว่างการขับเคลื่อนกิจกรรมทางการเมือง กระแสพรรคการเมืองใหม่ถูกเชื่อมโยงไปถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยที่ยอมรับว่าได้พูดคุยกับนายจาตุรนต์เป็นระยะแต่เว้นระยะห่างด้วยการชี้แจงว่าหัวข้อสนทนาเป็นเพียงปัญหาสถานการณ์บ้านเมือง ด้านนายจาตุรนต์ในฐานะหัวหอกจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ยังไม่ยืนยันว่าจะมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรืออดีตผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยร่วมทีมด้วยหรือไม่ เพราะเป็นกระแสวิจารณ์ที่สอดคล้องกันกับเนื้อหาที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยยอมรับว่ามีสมาชิกเตรียมแยกตัวออกจากพรรคเพื่อตั้งพรรคการเมืองใหม่เช่นกัน กระแสพรรคการเมืองใหม่ไม่ได้มีเพียงพรรคของนายจาตุรนต์เมื่อสมาชิกกลุ่มสี่กุมารที่นำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ตกเป็นเป้าวิจารณ์ภายหลังกระแสข่าวการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคมีชื่อเป็นผู้ที่เตรียมตั้งพรรคการเมืองใหม่ จุดสำคัญที่รัฐบาลต้องเพ่งเล็งคือกระแสข่าวที่ว่าการตั้งพรรคใหม่ของแกนนำชุดนี้ เริ่มปรากฏเค้าลางว่าอาจมีบุคลากรของพรรคเพื่อไทย อดีตพรรคพลังประชาชน และอดีตพรรคไทยรักไทยเดิมเข้าร่วมด้วย